สวัสดีค่ะทุกคนอุ๋ม PannitaP Vlog นะคะ อย่างที่เห็นไปนะคะว่าเมื่อกี้อุ๋มเพิ่งทา lipstick นะคะ นั่นก็คือ lipstick จากแบรนด์ Armani นะคะ ตัวนี้นะคะคือ Lip Maestro เขาเป็น iconic ของแบรนด์เลย ตัวลิปเนี่ยคือผลิตมาตั้งแต่ปี 2012 แล้ว เป็นลิปที่อุ๋มใช้มาตั้งแต่ตอนอุ๋มเป็นแอร์ปีแรกเลยนะคะ ช่วงเป็นแอร์แรกๆ หรือช่วง trainee เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นช่วงที่เราจะทา lipstick สีแดงกัน ซึ่งเดี๋ยวอุ๋มจะทาให้ดูว่าลิปสีไหนนะคะ ที่อุ๋มมีมาตั้งแต่ปี 2013 เลยนะคะ ก็คือย้อนกลับไปเมื่อเป็นแอร์ปีแรกเลย แต่ว่าสีนี้นะคะเป็นสีที่อุ๋มได้มาใหม่ เป็นสีอมชมพูนะคะ ที่ soft ลงอ่อนลงนะคะทาทั่วริมฝีปากเลยก็เป็นสีที่สวยมากๆนะคะแล้วอุ๋มคิดว่าผู้หญิงทุกคนทาสีนี้ได้ คือเป็นสีที่ไม่แรงจนเกินไป แล้วก็ไม่หวานจนเกินไป คืออุ๋มเป็นคนทาลิปสีชมพูหวานๆมากๆก็ไม่ได้ แต่สีนี้คือเป็นสีที่ชอบมากแล้วรู้สึกว่าเหมาะกับริมฝีปากตัวเองมากๆนะคะ สีนี้คือสีเบอร์ 200 นะคะ ที่เห็นอุ๋มทาบ่อยๆ แน่ๆเขาเป็น lipstick ที่มีเนื้อ velvet ออกแนวแบบกำมะหยี่หน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ปากแห้ง แต่ finish เนี่ยจะเป็น finish แบบ matte นะ ซึ่งก็คือติดทนนานแน่ๆ ในประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีแฮชแท็กในการเรียก lipstick แท่งนี้นะคะว่าลิปลูกคุณหนู เพราะว่าใช้แล้วเนี่ยน่าทะนุถนอมก็ทาแล้วก็สวยจริงๆนะ อุ่มเชื่อว่า lipstick เนี้ยจะ match กับปากของสาวๆได้ทุกคนเลยจริงๆนะคะ อยากให้ลองกันนะ อันนี้สีเบอร์ 200 เดี๋ยวเรามาดูอีก 2 สีบ้างนะคะ และก่อนจะทาปากนะอุ่มมีสิ่งนี้จะมาแนะนำทุกคน ตัวนี้นะคะเป็น Armani Prima Lip and Eye Control Perfector นะ ซึ่งตัวนี้เวลาเราทาไปนะคะ คือจะทำให้ริมฝีปากเนี่ยพร้อมจะทา lipstick แล้วทำให้ทา lipstick ได้ง่ายมากๆนะคะ เอาไว้ทาใต้ตาได้ด้วยนะ ทาทับเมคอัพได้เลยนะคะเขาเป็นเหมือนตัว primer ของปากนั่นแหละทาแล้วก็จะทำให้ทา lipstick ง่ายทา lipstick สวยขึ้น แล้วปากก็จะไม่ตกร่องนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่แนะนำจริง ๆ ว่าควรมีนะคะ Armani เนี่ยเขามีเคาน์เตอร์ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ แต่ส่วนมากสาขาที่ผมไปเนี่ยจะไปสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ คือเป็นบูติกเลยเข้าไปเลือกของลองของได้เลยนะคะมาดูสีเบอร์ 400 กันบ้างสีเบอร์ 400 จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ แดงจัดแบบนี้นะ คือเป็นสีที่น้อง trainee ทุกคนจะต้องมีนะคะ เพราะว่าช่วงเราเป็นแอร์แรกๆเราก็จะทาปากสีนี้กัน สีแดงเนี่ยจริงๆแอบเป็นสีที่ทายากแต่จะบอกว่าเนื้อนี้นะคะ ทาไม่ยากเลยจริงๆ คิดถึงในวัยเด็กขึ้นมาทันทีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลุคประจำประจำของอุ๋มเลยนะในการไปบินนะคะ เป็นลุคแบบ elegant มากๆนะคะสำหรับคนที่ผมดำปากแดงอุ๋มรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เหมาะกับคนเอเชียเหมือนกันนะแล้วไม่แห้งลิป matte บางลิปเนี่ยเวลาทาแล้วเรารู้สึกว่าเราปากแห้งปากลอกอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือไม่มีเลยนะคะแล้วก็ไม่ crack บนปากเราด้วย นี่คือเป็นสีแดงที่สวยมากคือรู้สึกว่าเวลาคนทาสีแดงเนี้ยคือรู้สึกว่าน่ามองมากจริงๆนะว่าถ้าเกิดใครอยากมีสีแดงสักสีหนึ่งอะ Armani แท่งนี้นะคะ เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ และนี่คือสีสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือสี 405 นะคะ จะให้ความรู้สึก lively กว่าสีก่อนหน้านี้ คือเป็นแดงที่อมส้มกว่านะคะ คือผมรู้สึกว่าสีตัว 405 เนี่ยนะคะ คือจะเป็นสีที่ดู สดชื่นสดใสกว่า คือมีความ lively กว่าสีแดงเมื่อกี้แล้วก็สีนูดก่อนหน้านั้นนะคะ ใครที่อยากลองเขามีทั้งหมด 21 เฉดสีก็คือไปลองที่เคาน์เตอร์ ไปลองสีที่เหมาะกับเรา ไปลองสีที่ใช้ได้บ่อยๆ แล้วเรื่องความสบายบนริมฝีปากเนี่ยคือยกให้สำหรับอุ๋มนะคะ เป็นอันดับหนึ่งของลิปจิ้มจุ่มเลยนะคะ ทั้ง applicator แล้วก็ทั้งตัวแท่งของเขาเนี่ยคือดีมากๆ เหมาะกับคนชอบทาปากชอบทาลิปสติกอย่างอาชีพอุ๋มเนี่ยคือยังไงถ้าเกิดไม่ได้ใส่แมสนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้คือต้องทาลิปสติกตลอดเวลา แล้วก็ต้องแบบมีปากแดงออกมาให้ผู้โดยสารได้เห็นเสมอ เพราะฉะนั้นลิปสติก Armani เนี่ยก็คือทำให้รู้สึกว่าการทาปากแดงเป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นที่มี Product อื่นๆ คือผมจะบอกว่าอุ้มใช้เครื่องสำอาง Armani จนแบบผิดแผนนะคะ ทุกๆชิ้นที่ใช้ก็คือใช้จนหมดจริงๆนะคะ ก็จบแล้วคลิปนี้นะคะ มารีวิวลิปสติกทั้ง 3 สีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบแท่งไหนนะคะ บอกอุ้มในคอมเมนต์นะอยากรู้เหมือนกันว่าถูกใจสีไหน หรืออุ้มทาสีไหนสวยก็ได้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันที่คลิปหน้านะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ